นิทานเรื่องกากับเหยือกน้ำ ณ ป่าแห่งหนึ่ง ในฤดูร้อนที่มีอากาศร้อนอบอ้าว ทำให้แม่น้ำลำธารแห้งขอดไม่มีน้ำแม้แต่หยดเดียว ในขณะเดียวกันก็มีกาตัวหนึ่ง บินหาน้ำดื่มด้วยความหิวกระหาย แต่หาเท่าไรก็หาไม่เจอ จนมันเริ่มเหนื่อยและหมดแรงลงเรื่อยๆ น้ำ น้ำหายไปไหนหมด ข้ากระหายน้ำเหลือเกิน เจ้ากากล่าวด้วยน้ำเสียงที่เหนื่อยหอบ ทันใดนั้นเองสายตาของเจ้ากาก็เหลือบไปเห็นเหยือกน้ำขนาดใหญ่ใบหนึ่ง ตั้งอยู่ที่หน้าบ้านของชาวนา มันจึงรีบบินไปดูด้วยความดีใจ แล้วค่อยๆ ใช้ตาข้างหนึ่งส่องลงไปดูผ่านปากเหยือก แต่ทว่ามีน้ำเหลือเพียงก้นเหยือกเท่านั้น ทำให้เจ้ากาไม่สามารถเอาจะงอยปากของมันลงไปกินน้ำได้ เฮ้อ มีน้ำเหลือเพียงก้นเหยือกแบบนี้ แล้วข้าจะกินอย่างไรล่ะเนี่ย เจ้ากาถอนหายใจ พร้อมบ่นพึมพำกับตัวเองเบาๆ ในระหว่างที่เจ้ากากำลังคิดหาวิธีที่จะกินน้ำในเหยือกอยู่นั้น สายตาของมันก็หันไปเห็นก้อนหินเล็กๆ ที่อยู่ตามพื้น จึงทำให้เจ้ากาคิดแผนการดีๆ ขึ้นมาได้ ข้าคิดออกแล้ว ลองคาบก้อนหินเล็กๆ พวกนี้ใส่ลงในเหยือกดีกว่า เผื่อระดับน้ำจะสูงขึ้นมา จนข้าสามารถกินน้ำที่อยู่ก้นเหยือกได้ เจ้ากาคิดแผนการในใจ จากนั้นมันจึงเริ่มใช้ปากคาบก้อนหินเล็กๆ มาใส่ลงไปในเหยือกน้ำอย่างใจเย็น ยิ่งเจ้ากาใส่หินมากเท่าไร น้ำในเหยือกก็ค่อยๆ สูงขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดระดับน้ำก็สูงขึ้นมาถึงปากเหยือก ทำให้เจ้ากาสามารถใช้จะงอยปากดื่มน้ำได้อย่างง่ายดาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงแก้ไขปัญหาด้วยความพยายามและปัญญาอันชาญฉลาด แล้วจะค้นพบหนทางแห่งความสำเร็จ ดังสุภาษิตไทยที่ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น